ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้า แต่ความจริงร่างกายผมมันก็แย่ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ความจริงหยุดบันทึกเสียงมานาน ร่างกายไม่ดี และแถมวันนี้มันก็ยังไม่ดีไม่ดีตลอดมา ก็เลยรำคาญร่างกาย แต่ว่าเสมหะมันก็มากเป็นไข้ก็เป็นก็ช่างมัน ค่อยมานานงานไม่มีผลร่างกายไม่ดี ก็เลยวันนี้แกล้งใช้ให้มันตายไปซะเลย ในเมื่อมันไม่ดีก็อย่าคบมันไว้ทำไม เรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้านี่เป็นอย่างนี้ เพราะเวลานี้ได้ยินข่าว ก็บอกมีพระบางวัด แต่ในว่าในวัดนั้นจะเป็นทุกองค์หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบ เวลาที่ญาติโยมพุทธบริษัทไปหาก็บอกไปงานศพ ออกมาพูดสององค์สามองค์ก็โจมตีเรื่องเชื่อน้ำมงน้ำมนต์เป็นต้น ผมว่าพระเราทำอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก ต้องศึกษากำลังใจคนเสียก่อน กำลังใจของคนนะอยู่ระดับไหน และก็น้ำมนต์เนี่ยมันไร้ผลหรือเปล่า ไอ้ที่เขามีผลมันก็มี ที่ทำมันเลอะเลอะเทอะไร้ผลก็มี <coughs> รวมความว่าคนติน้ำมนต์ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความไม่รอบคอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ติคน นินทาคนกล่าวร้ายใส่สีของคน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าผู้นั้นยังไม่เข้าถึงสะเก็ดความดีของพระองค์ ที่พระองค์ทรงสั่งสอนเพราะเป็นอุปกิเลส <coughs> ฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลาย ที่ฟังอยู่ที่นี่ เลิกนินทาคนเสีย ถ้าเรายังนินทาคนมากเพียงเราเราก็เลวมากเพียงนั้น ถ้าเราเลิกนินทาคนเราก็เป็นคนดี เพราะคนนินทาคนไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวเป็นคนคบกิเลสคือความเศร้าหมองของจิต ก็รวมความว่าอารมณ์จิตชั่วนั่นเอง ผมจะนำเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่ท่านฟัง ในพระธรรมบท ภาคที่เจ็ด ท่านกล่าวว่าเป็นบุพกรรมของพระองค์ เป็นเรื่องบุพกรรมของพระพุทธเจ้าเอง พระพุทธเจ้าทรงสั่งให้พระอานนท์ทำน้ำมนต์ จะได้รู้กันว่าการทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งให้พระอานนท์ทำและพระอานนท์เป็นพุทธอนุชาด้วยเป็นน้องชาย และก็เป็นพุทธอุปถากเป็นพระอุปถัมภ์มันก็เงาตามตัวของพระพุทธเจ้า ถ้าน้ำมนต์ไม่ดีถ้าพระอานนท์ไปทำเข้าพระพุทธเจ้าต้องเล่นงานแน่ แต่ถ้าว่าในเรื่องนี้คาถาทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าให้พระอานนท์บอกให้พระอานนท์ศึกษา เมื่อพระอานนท์เรียนไปแล้วก็ไปทำน้ำมนต์ ก็เป็นอันว่าคนที่ด่าคนทำน้ำมนต์ก็ถือว่าคนนั้นด่าพระพุทธเจ้าด้วย คนที่ด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงปรารภ ทรงตรัสว่าไม่ใช่สาวกของพระองค์ คำว่าสาวกแปลหมายถึงผู้รับฟังคือคนไม่ใช่คนของพระพุทธเจ้านั่นเอง ถือว่าเป็นคนของเดรัจฉี วันนี้ผมอาจจะพูดแรงไปนิดหนึ่ง ก็ต้องขออภัยพูดให้พวกเราสู่กันฟังนี่เรื่องภายใน จะสุ่มสี่สุ่มห้าพูดส่งเดชไปมันจะลงนรก ท่านที่ปฏิบัติพระกรรมฐานได้แล้วไปดูเสียบ้าง ว่าคนที่พูดไม่ดูเหนือดูใต้ประเภทนี้เขาไปอยู่ขุมไหนกัน เนื้อความก็มีว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภบุพกรรมของพระองค์เอง จึงได้ทรงตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่ามัตตาสุขะปริจาคาเป็นต้น เนื้อความก็มีว่าในสมัยหนึ่ง ในเมืองไผ่สาลีซึ่งมีอาณาจักรติดต่อกับเมืองเมืองของกรุงราชคฤห์มหานคร เวลานั้นเมืองไผ่สาลีเกิดโรคร้ายเกิดขึ้น โรคอันดับแรกก็คือความแล้ง ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล แล้วก็เกิดโรคคนก็อดโรคก็มากร้อนก็ร้อน ความจริงเมืองไผ่สาลีกับเมืองราชคฤห์นี่อยู่ใกล้กันเขตนี้ถ้าร้อนก็ร้อนน่าดู อย่างพวกเราเราผมไปมาแล้วทนก็ไม่ไหว ก็เป็นว่าคนก็เจ็บป่วยตายกันเป็นแถวๆอันดับแรกโรคก็เกิดก่อน ให้ความไข้มีเข้ามา ร่างกายทรุดโทรมอากาศไม่ดี โรคอื่นก็เข้ามาแทรกนานาเข้าอายุอหิวาตกโรคก็มา เมื่ออหิวาตกโรคนี่เขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัท อาหินี่ก็แปลว่างู วาตะนี่ก็แปลว่าลม ไอโรคะก็แปลว่าการเสียดแทง อาการเสียดแทงที่เกิดจากลม ลมนี่มีพิษเหมือนงูเขาว่าอย่างนั้น คือเป็นแล้วมันตายเร็วจำไม่ได้นะ คำว่าอหิวาตกโรคนี่ก็แปลว่าโรคหรืออาการเสียดแทงมาจากลมลมที่มีพิษเหมือนพิษเหมือนงูฉะนั้นคนที่เป็นโรคอหิวาตายเร็วมันก็ถูกพิษงูกัด เวลานั้นการแพทย์ก็ดี แต่ได้ว่ามันก็ไม่ทันทั้งวาระที่คนจะตายก็ตายกันเกลื่อนกราด เมื่ออหิวาตกโรคมาตายกันเกลื่อนฝังก็ไม่ค่อยจะทันทิ้งศพหมักหมมกันโรคอื่นก็เข้ามาแทรก พวกอมนุษย์คือพวกอสุรกายบ้างพวกเปรตบ้างพวกอะไรบ้างก็เข้ามายื้อแย่งศพกิน มันก็หมักหมมกันมากคนตายหนัก อาการตายเมื่อมากอย่างนั้นเข้าจริงๆบรรดาชาวบ้านเขาก็โทษพระราชา ความจริงพระราชานี่เป็นกระโถนท้องพระโรงจริงๆท่านก็อยู่เฉยๆที่ก็ทำความดีทุกอย่าง แต่ว่าชาวบ้านก็โทษว่าเจ็ดรัชกาลมาแล้ว ไม่เคยมีโรคอย่างนี้เลย แต่มารัชกาลนี้เป็นรัชกาลที่แปด นั่นหมายความความจริงเขาสืบเขา เขาปกครองราชสมบัติเป็นเป็นพระราชามาถึงเจ็ดพันองค์มั้ง มันมันมากด้วยกันนะผมก็ไม่รู้กี่องค์ขี้เกียจจำมา นับว่าเป็นพันพันองค์ในเมืองนี้เขาไม่มีการปฏิวัติรัฐประหาร บ้านเมืองก็มีความสุข แต่ว่า คนเขาทราบว่าสมัยเจ็ดตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงเจ็ด ในช่วงหลังนี้ไม่เคยมีโรคร้ายแบบนี้ แต่ว่าพอรัชกาลที่แปดเข้ามาโรคหนักจริงๆเขาก็เลยโทษพระราชาว่าพระราชาไม่ทรงธรรม พระราชาท่านก็ดีแสนดี จึงประชุมอมาตย์ข้าราชบริพารปโรหิตคนที่มีความรู้ต่างๆให้สอบสวนสืบสวนความประพฤติของพระองค์ ว่าความประพฤติของพระองค์นี่มันไม่ดีตรงไหนบ้างบกพร่องตรงไหนบ้างขอให้ชี้แจงออกมา ถ้ามีอะไรไม่ดีก็ทรงยอมรับผิด บรรดาประชาชนทั้งหลายเหล่านั้น ก็พิจารณากันแล้วเห็นว่าพระองค์ทรงทำดีทุกอย่างอยู่ในศีลในธรรมทุกอย่าง ท่านบอกเวลานั้นโรคเกิดสามรายการคือหนึ่งภัยเกิดจากอาหาร อาหารที่หาได้ยากมันแล้งจะไม่มีอะไรจะกิน เหมือนกับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ของเรา สองภัยเกิดจากอมนุษย์คือพวกผีพวกเปรตพวกอสุรกาย และภัยเกิดจากโรคโรคที่มันเกิดขึ้นเพราะอากาศไม่ดี ในเมื่อทุกคนเห็นว่าพระราชาดี ก็กราบทูลเนี่ยทรงทราบว่าความผิดของพระองค์ไม่มีพระเจ้าค่ะ พระองค์จึงได้ปรึกษาว่าถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงดีเอายังไงกันแน่ โรคจึงจะบรรเทา บรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์ทั้งหกผู้เดรัจฉีก็บอกว่าถ้าไปนำอาจารย์ทั้งหกมา อาจารย์ทั้งหกมีฤทธิ์มากมีบุญญาธิการมากโรคอย่างนี้จะหาย แต่ได้ว่าในเวลานั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นในโลกใหม่ๆคือนั่นหมายความใหม่เอี่ยมเลย เข้าไปอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร เรียกว่าเห็นจะไปประมาณหนึ่งปีเห็นจะไม่ครบดี เป็นเวลาจวนที่จะเข้าพรรษา ก็หมายความถึงปีที่สอง บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเข้ามาเป็นปีที่สอง ก็มีคนที่ทราบข่าวพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้วในโลก ขอให้ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่นี่โรคภัยไข้เจ็บมันจะหาย ภัยอันตรายต่างๆจะหมดไป ในที่ประชุมลงมติเป็นเอกฉันท์ ว่าเห็นด้วยอาจารย์ทั้งหกมีมานานแล้วโรคมันก็มี แต่ว่าสมเด็จพระจินสีคือพระพุทธเจ้าเราใฝ่ฝันก็มานาน ใครๆก็พูดถึงพระพุทธเจ้าแต่ไม่เคยพบพระพุทธเจ้าจริงๆสักที เวลานี้พบพระพุทธเจ้าจริง ขณะที่ปรึกษากันอยู่นั่นก็มีเจ้าฤๅษีองค์หนึ่ง ท่านประทับอยู่ด้วยพระเจ้าฤๅษีองค์นี้ ไปฟังเทศน์ของพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระเจ้าพิมพิสาร ในวันที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารเข้ามากรุงราชคฤห์เป็นครั้งแรก และเวลานั้นพระเจ้าพิมพิสารกับบรรดาบริษัทเป็นพระโสดาบันกันเป็นแถวๆท่านเจ้าฤๅษีองค์นี้ก็เป็นพระโสดาบันด้วย ในเมื่อเขาพูดถึงพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงยืนยันว่าพระพุทธเจ้ามีความดีจริง ถ้าพระพุทธเจ้ามาในที่นี้โรคภัยมันจะหาย ความจริงโรคร้ายที่เบียดเบียนร่างกายมันเป็นของธรรมดามันเป็นโรคมาใหม่ แต่โรคร้ายที่สุดที่ประจำใจคือความเลวของจิตมันจะหายไปด้วย ทุกคนก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นต้องให้พระเจ้าฤๅษีองค์นี้ กับลูกชายของพระโลหิต ไปนิมนต์พระพุทธเจ้าที่กรุงราชคฤห์มหานคร เมื่อท่านรับอนุมัติเขาส่งไปแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเอาเครื่องบรรณาการไปมอบให้แก่พระเจ้าพิมพิสารไปถวาย มีก็บอกว่ามีความต้องการอยากจะได้พระพุทธเจ้าไปสงเคราะห์ที่เมืองไผ่สาลี เพราะเวลานี้คนตายกันมากทับผมฝังก็ไม่ทันเผาก็ไม่ทันมันตายก็เป็น เมื่อไอ้โรคตายตายอย่างนี้นะครับ ผมเคยเจอมันหลายสมัยในชีวิตผมมันน่ากลัวจริงๆบางทีคนเข้ามาลงที่วัด ไอ้คนเอาลงจะไปใส่ศพไม่ทันจะเอาลงไปเข้ามาส่งข่าวตายแล้ววันตายสี่ห้าคนเฉพาะในเขตนั้น ทำอย่างนี้พระในวัดหนาวกันเป็นแถวๆนี่แหละครับ อย่าประมาทจะบอกสมัยไหนหมอเก่งนั่นสมัยนั้นหมอเก่งๆโรคชะหมอตายเป็นแถวๆรวมความว่าพระเจ้าพิมพิสารก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของกระผม ผมเองก็เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าพูดภาษาไทยๆนะ พระพุทธเจ้าจะทรงเสด็จไปหรือไม่เสด็จไปเป็นเรื่องของท่านที่เข้าไปกราบทูลเอง เจ้าเครื่องบรรณาการเครื่องกำนันอะไรก็ตามเครื่องกำนันเครื่องผู้ใหญ่บ้านมาให้เนี่ยผมรับไม่ได้ ทางที่ดีก็ปฏิมนต์เองมันจะพระเจ้าลิชวีกับลูกชายของปุโรหิตก็ไป กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมเจ้าให้พระทรง พระบรมศาสดาให้ทรงทราบนี่มันยังไม่สบายลิ้นยังไม่เป็นเรื่องไม่สบายมากกว่านี้ก็พูดไปอย่างนั้น ไม่อยากไม่สบายพูดมันตายไปซะเลย ถ้าตายในธรรมไม่เป็นไร พระพุทธเจ้าทรงทราบพิจารณาดูตามด้วยอำนาจพุทธญาณ ก็ทรงทราบว่าถ้าตถาคตไปที่นั่นถ้าเราไปที่นั่นนึกในใจนะ ไปถึงแล้วฝนจะตกหนัก จะชะสิ่งโสโครกทั้งหมดให้ไหลลงแม่น้ำคงคา ความสะอาดของพื้นที่จะเกิดขึ้นหนึ่งโรคจะบางเพราะความสกปรกหายเริ่มหายไป แล้วก็บริการที่สองถ้าเราแสดงพระธรรมเทศนารัตนสูตร คือยานีทภูตาในเจตำนาน ผลจะเกิดมหันเป็นมหันให้คนเข้าถึงพระไตรสรณาคมอยู่ในศีลห้า ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะมีความสุขกันคือหนึ่งไม่เบียดเบียนกันโดยทางกาย ไม่ฆ่ากันบ้าง ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายร่างกายกันบ้าง ไม่ลักไม่ขโมยกันไม่แย่งคนรักกัน ไม่โกหกมดเท็จไม่พูดส่อไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดเพ้อเจ้อเหลวไหลไม่นินทาชาวบ้าน และก็ไม่เมาเกินไปอันนี้โลกเมืองไผ่สาลีจะมีความสุขขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าจะให้หมดไปทีเดียวไม่ได้เพราะความเลวของคนมันมีอยู่ ดูแต่สมัยนี้เถอะ จะว่าแต่ทงคนนุ่งกางเกงแต่คนนุ่งสบงมันยังเลว เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยอำนาจพุทธญาณก็ทรงรับว่าตถาคตจะไป ต่อมาเมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบก็เข้าไปกราบทูลถามองค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าจะเสด็จไปเมืองไผ่สาลีหรือพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าไปตถาคตจะไปสงเคราะห์ แต่ว่าจะไปไม่นานจะต้องกลับมาเข้าพรรษาที่พระเวฬุวันเวลานี้ก็เหลือเวลาไม่กี่วันคือสิบวันกว่าจะเข้าพรรษา พระเจ้าพิมพิสารนี่กราบทูลว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปรอข้าพเจ้าก่อน คอยปรับพื้นที่ให้ดีเสียก่อนพื้นที่ยังไม่ราบเรียบ จึงได้ทรงสั่งให้พนักงานปรับพื้นที่ให้เรียบเดินสะดวกสะดวกสำหรับพระพุทธเจ้ากับบรรดาพระสงฆ์ห้าร้อยรูป ระยะเวลาทางสิ้นทางไกลห้าโยชน์ แล้วก็จัดดอกไม้ห้าสีโปรยปลายในทิศทางสูงแค่เข่า เป็นการบูชาพระพุทธเจ้า เมื่อเสร็จแล้วก็กราบทูลให้เสด็จพระพุทธดำเนิน เวลานั้นเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จจึงเอาร่มเอาฉัตรสองชั้นกั้นให้พระพุทธเจ้า ฉัตรชั้นเดียวกั้นให้พระสงฆ์ห้าร้อยรูปคือหนึ่งรูปหนึ่งองค์ต่อฉัตรหนึ่งอัน แล้วหลังจากนั้นไปถึงแม่น้ำแล้วต้องข้ามฟาก ก็เรือสองลำเข้ามาเทียบกัน ทำเป็นเรือกัญญาประประดับประดาและสวยสดงดงาม เวลาที่เรือถอยออกไปสำหรับพระพุทธเจ้าเรือพระพุทธเจ้านะเรือต้องใช้มากห้าร้อยองค์ เรือเรือของพระพุทธเจ้านี่ประดับประดาสวยงามพระเจ้าพิมพิสาร ไปส่งเรือถึงน้ำแค่คอ เรือถอยออกไปที่ก็เดินตามเรือไปมือพนมไปไหว้พระพุทธเจ้า ลงทั้งเครื่องทรงไม่ใช่มีแต่พระขาวม้า น้ำแค่คอก็กราบทูลพระเจ้าว่าถ้าพระองค์ยังไม่เสด็จกลับเพียงใด ข้าพระพุทธเจ้าก็จะคอยพระองค์อยู่ที่นี่จนกว่าจะเสด็จกลับ พระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จไปทางเรือสิ้นระยะทางสามโยชน์ แล้วก็จึงขึ้นฝั่งทั้งฝั่งโน้นก็ไม่กันมาทราบข่าวว่าพระเจ้าพิมพิสารทำอย่างนั้น พระราชาเมืองไผ่สาลีก็ลงมารับแค่คอเหมือนกันน้ำแค่คอเหมือนกัน จัดที่ให้เรียบเป็นทางระยะสามโยชน์ถึงเมือง แล้วก็เอาดอกไม้โปรยปลายเช่นเดียวกัน แต่ว่าถนนจัดหนักของพระพุทธเจ้าฝั่งนี้จัดฉัตรสองชั้นฝั่งโน้นจัดฉัตรสี่ชั้นรับพระพุทธเจ้า ฝั่งพระเจ้าพิมพิสารจัดฉัตรหนึ่งชั้นกั้นให้แก่บรรดาพระสงฆ์ฉัตรคือร่มนั้นฉัตรตังปะร่ม แต่ฝั่งโน้นเอาร่มสองชั้นฝั่งนี้ร่มหนึ่งชั้นทำให้เกินกัน พอพระพุทธเจ้าทรงเหยียบพื้นดิน ฝั่งโน้นของเมืองไผ่สาลี มหาเมฆใหญ่ตั้งขึ้นฝนตกหนักไม่ลืมหูลืมตานับเป็นชั่วโมงชั่วโมง นาบางแห่งน้ำท่วมแค่เข่าบ้างบางห่วงบางแห่งน้ำท่วมแค่อก น้ำก็พัดพาเอาสิ่งโสโครกต่างลงในแม่น้ำคงคา ทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้นมาเยอะไอ้สิ่งปฏิกูลพวกซากศพทั้งหลายเหล่านั้นก็หล่นไหลลงมาในแม่น้ำคงคาหมด ส่วนเลอะเทอะต่างๆก็ไหลมาตามพื้นดินก็สะอาด ความชุ่มชื่นก็ปรากฏคนก็เริ่มมีความสบาย เพราะฝนไม่ตกมานาน ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงเสด็จเข้าไปในเขตเมืองไผ่สาลี เข้าไปในเขตพระราชฐานแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก็ทรงเรียกพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์จงมานี่ เธอจงเรียนรัตนสูตร รัตนสูตรคือบทญาณีทโพตา เรียนรัตนสูตรอันนี้ไปแล้วก็ไปเดินไปบริกรรมรอบรอบ รอบรอบเขตของเมืองไผ่สาลีทั้งสี่ทิศ พระอานนท์เรียนรัตนสูตรแล้ว หลังจากนั้นก็เอาบาตรขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เอาบาตรของพระพุทธเจ้าใส่น้ำเห็นไหม เริ่มทำน้ำมนต์ วิธีทำน้ำมนต์ของพระอานนท์คือหนึ่งอาราธนาบารมีของพระเจ้าสามสิบทัศ คือบารมีปกติที่เรียกบารมีเฉยๆสิบทัศ อุปบารมีสิบทัศ ปรมัตถบารมีสิบทัศ แล้วก็มหาความดีของพระเจ้าอีกอันหนึ่งคือมหาบริจาคห้าประการ และก็จริยาสามรายการคือโลกัตถจริยา ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่โลก ยาตัถจริยาที่พระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่พญาติ พุทธจริยาทรงประพฤติประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าคือสอนคนให้บรรลุมรรคผล และก็อาราธนาความดีขององค์สมเด็จชินสีในการก้าวลงสู่พระคันในภพที่สุดคือชาติสุดท้าย และการความดีของการประสูติ ความดีในการเสด็จออกมาหาพระเนศกรมของพระพุทธเจ้า และพระเจ้าทรงทำความเปลี่ยนถึงเปลี่ยนถึงหกปี ต่อมาความดีของพระองค์บารมีช่วยเหตุสำนักมาร ตลอดที่อาราธนาความดีที่แทงตลอดพระสัพพัญญุตญาณเหนือบัลลังก์พระโพธิ์เป็นพระพุทธเจ้าเป็นอรหันต์ การยังธรรมจักรตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรให้เป็นไปกับปัญจวัคคีย์ฤาษีห้าเป็นไปในโลก และก็อาราธนาโลกุตระโลกุตระธรรมเก้าประการคือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ได้แก่โสดาปัตติมรรคสกิทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรค พระโสดาติปฏิผลพระสกิทาคามิผลอนาคามิผลอรหัตผลแล้วก็นิพพานอีกหนึ่งเป็นเก้า หลังจากอาราธนาบารมีทั้งหมดเสร็จ พระอานนท์ก็เข้าไปยังเขตของเมืองในพระนคร เที่ยวทำพระบริตคือสวดยานีตภูตานะ เรื่อยไป ในกำแพงทั้งสามด้าน คือเดินกำแพงสามด้านตลอดสามยามในราตรีนั้น เดินไปเดินมาก็สวดรัตนสูตรยานีตภูตานิสมาคตานิวายาแต่ท่านรู้ แต่ท่านบอกว่าเมื่อพระอานนท์ใช้ศัพท์คำว่ายังกินจิเท่านั้นเป็นต้น เป็นนั้นว่าพระเถระกล่าวเท่านั้นน้ำที่สาดท่านก็สาดน้ำไปด้วยท่านน้ำมนต์เนี่ยอย่าลืมนะท่านน้ำมนต์บทนี้นะ ก็สาดน้ำขึ้นไปเบื้องบน น้ำขึ้นไปลอยขึ้นไปข้างบนตกลงมาตกลงก็หม่อมก็หม่อมของอมนุษย์ทั้งหลายคือเปรตอสุรกายเป็นต้น พวกนั้นทนไม่ไหววิ่งกันพล่านไปหมด ถ้าบอกจำเดิมโดยการกล่าววิคาถาว่ายานีทภูตานิเป็นต้น หยาดน้ำเป็นราวกับว่า เชิดเชือชดาพุ่งขึ้นไปในอากาศ แล้วตกลงมาเบื้องบน ตกลงมาบนหัวของบรรดามนุษย์ทั้งหลายผู้ป่วย บรรดาคนป่วยทั้งหลายหายโรคทันทีทันใดนั่นเองเห็นไหมล่ะ แล้วก็ลุกขึ้นแวดล้อมพระเถระ หนังสือทั้งบางนี้นะท่านบอกว่าจำเดิมแต่บทว่ายังกินจิเป็นต้น อันพระเถระกล่าวแล้วบรรดาอมนุษย์คือพวกเปรตอสุรกายสัมภเวสีทั้งหลาย ถูกเมล็ดน้ำกระทบแล้วทนไม่ไหววิ่งหนีกันพล่านไปก่อน ที่อาศัยที่ที่กองอยากเยื่อก็ดีที่ส่วนแห่งฟ้าเรืองเป็นต้นก็ดีก็หนี หนีไปแล้วโดยประตู ออกประตูนั้นบ้างประตูนี้เท่าที่มีประตู ท่านบอกบรรดาประตูทั้งหลายไม่มีช่องว่างเลยพวกนี้มันดันกันหมดเบียดกันออกไป บรรดาอมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อมาได้โอกาส ก็ทำลายกำแพงหนีไป มหาชนประพรม ท้องพระโรง ในถ้ำกลางแห่งพระนครด้วยของหอมต่างๆแล้วก็ผูกผ้าเพดานอันวิจิตรไปด้วยทองคำ เป็นต้น ตกแต่งพุทธอาสน์นำเสด็จสมเด็จพระบรมโลกนาถเสด็จเข้าไปแม้วันนี้ ไม่ทันจะถึงไหนนาฬิกากรีกซะก่อนเลยไม่พูดอะไรกัน เวลาวันหมดแล้วที่จะหมดก็ขอบอกว่าเรื่องน้ำมนต์เนี่ยไม่ใช่เรื่องเหลวไหล ถ้าทำถูกอาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระจอมไตรมีผลมากเอาละบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย เวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนภิกษุสามเณรผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี